มากันที่อูอี้ฟานหรือว่า Kris Wu ดีกว่านะคะเฮ้ยคนนี้ได้ข่าวแบบนี้แล้วแอบตกใจเพราะเราก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับเขาพี่ปอ
<laughs> ยังไงฮะ
คือตอนเนี้ยเขามีข่าวว่าเขากำลังเป็นประเด็นล่อลวงหญิงสาวอะไรแบบนี้ดังนั้นแค่ข่าวออกมาเนี่ยทำให้แบรนด์ต่างๆเนี่ยนะถอนเขาออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วค่ะ สืบเนื่องมาจากที่อูอี้ฟานหรือ Kris Wu อดีตสมาชิกหนุ่มแห่งวง เอ็กโซ ตกเป็นข่าวล่อลวงผู้หญิงจำนวนมากมาข่มขืนในเบื้องต้น Kris Wu ได้ถูกสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง China Media Group แบนไปแล้ว ส่วนแบรนด์สินค้าบางแบรนด์ที่ Kris Wu เป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้ยกเลิกสัญญาไปค่ะ แต่ข่าวอัปเดตล่าสุดที่เพิ่งจะออกมาในวันนี้ก็คือมีแบรนด์หรูอีกหลายแบรนด์ที่ได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับเขาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น Porsche นะคะ Bulgari Tencent Video ซึ่งก็เป็นค่ายหนังยักษ์ใหญ่ของจีน Master Kong Ice Tea Louis Vuitton ไปจนถึงแบรนด์เครื่องสำอางอย่างลังโคมค่ะที่ต่างก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ Kris Wu เส้นข่าวเช้านี้ Kris Wu ได้เป็นเอ่อได้เซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องแต่งกายและแบรนด์รองเท้าในจีนด้วยแต่ทุกแบรนด์ก็ได้ยกเลิกสัญญากับเขาหมดส่งผลให้ในตอนนี้ Kris Wu แทบจะไม่มีงานพรีเซนเตอร์เหลือในจีนอีกแล้ว ส่งผลให้รายรับจำนวนมากในอนาคตของเขากลายเป็นศูนย์ทันทีเนื่องจากทางแบรนด์หรูต่างก็ยกเลิกสัญญากับเขาไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะมีชาวเน็ตเข้าไปโพสต์ข้อความโจมตีทุกวันโดยหลายคนบอกให้ Kris Wu ย้ายออกจากประเทศจีนไปซะ ทางด้าน Kris Wu เองในขณะนี้ก็ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองและได้โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียที่มีผู้ติดตามถึง ห้าสิบสอง ล้านคนว่า ถ้าหากเรื่องดังกล่าวเป็นความจริงขอให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าผมจะเข้าไปอยู่ในคุกด้วยตัวเองเลย Kris Wu เติบโตในเมืองกวางโจวนะคะทางตอนใต้ของจีนและได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาด้วยโดย Kris Wu เคยเป็นสมาชิกวง เอ็กโซ ในระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ ก่อนจะผันตัวมาเป็นศิลปินเดี่ยวและนักแสดง โดย Kris Wu เคยร่วมแสดงในหนังเรื่อง Triple X Return of Xander Cage รวมถึงหนังจีนที่ประสบความสำเร็จบน Box Office อย่างงดงามนะคะกับเรื่อง มิสเตอร์ Six และ Journey to มิสเตอร์ Six รวมถึง Journey to the West The Demon Strike Back ด้วยค่ะ โอ้ยฟังข่าวนี้แล้วช็อกนะเนี่ยอืม
ในฐานะที่คุณนี่ถือว่าเป็นแฟนคลับเขาเลยพอฟังข่าวนี้นี่คุณเชื่อไหมคุณคิดว่ามีมีมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมหรือว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม เอาจริงๆนะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแหละเพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้ไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ
อืม อืม
ด้านอีกด้านหนึ่งของศิลปินที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักเลยก็ได้แต่ในใจก็แอบคิดว่าเฮ้ยคนอย่าง
อืม ครับ
Kris Wu ทำไมเขาต้องไปล่อลวงผู้หญิงมาข่มขืนล่ะน่าจะมีผู้หญิงที่แบบไม่รู้เป็นข้างใครเขาหรือเปล่า
ใช่ไหม ล่อลวงเขามากกว่า
<laughs> ไม่รู้ว่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าที่ประเทศจีนเขาเอาจริงอยู่แล้วไงขนาดยังไม่ออกมายืนยันนะถอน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 หมดเลยดูสิอืม
ถูกต้อง ครับ อืมอืมอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ
ค่ะ